ททท.สำนักงานพระนครศรีอยุธยากราบสวัสดีทุกท่านครับ จากข่าวที่ได้ทราบว่าได้มีน้ำเอ่อล้นเข้ามาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่น้ำท่วมใหญ่เพิ่งผ่านไป วันนี้ทางสำนักงานเลยพาทุกท่านมาที่ตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มาดูกันว่าชาวบ้านที่นี่ที่ได้รับผลกระทบ จากน้ำเอ่อล้นเข้ามานั้น มีความเป็นอยู่อย่างไรบ้าง และได้รับผลกระทบอย่างไรบ้าง โดยที่เราได้มีโอกาสสัมภาษณ์พี่ท่านหนึ่งที่เป็นชาวบ้านณที่แห่งนี้ เดี๋ยวเราไปรับฟังเสียงสัมภาษณ์กันนะครับ
นางสาววิรัตชุ่มเชื้อค่ะ อยู่บ้านเลขที่ 47 หมู่ 8 ตำบลหัวเวียง อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เนื่องจากตอนนี้ได้รับ
ผู้ใหญ่เขาบอกมาจดชื่อมา
ความกระทบกระเทือนจากน้ำท่วม
รับ
เนื่องจากว่าน้ำได้มารวดเร็วมากค่ะ ในระยะปีนี้ เพราะว่าเพิ่งแห้งไปได้ประมาณ
น้ำ
3 เดือนเอง น้ำก็มาอีก ก็ไม่ทราบว่าน้ำนี้มาจาก ภาวะอันใด
ไม่ก็ พื้นยังไม่แห้งเลยพื้นดิน
ช่อง 3เคยมาถ่ายทำยังถามว่าน้ำเยอะแล้วเหรอโทรมาถาม
เออ
เมื่อคืนนี้ ก็เลยบอกว่ามันเร็วผิดปกติแห้งยังไม่ได้3 เดือนเลยมาอีกแล้ว
บ้านเรายังไม่แห้งเลยยังเหยียบเละอยู่เลยเป็นโคลนเนี่ย
มาอีกแล้ว
แล้วน้ำมันล้นมาจาก
จากเขื่อนนู่น
เขื่อนใช่ไหมครับ
ทางเขื่อนป่าสักชัยนาทนะ
แต่ถ้าเราพูดจริงถ้าทยอยเปิดอย่างเงี้ยเราก็รับได้เราก็เล็งรับได้แต่
ปล่อย ถ้าทยอยมาอย่างนี้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแต่ถ้าเปิดมาแบบปีที่แล้วอย่างเงี้ยโอ้โหเดือดร้อนกันมากเราก็รับไม่ไหว
มันเยอะไปใช่ไหม
มันเยอะแล้วแบบอย่างหนึ่งมันอยู่ติดหลังคาข้าวของที่เราหนุนไปมันก็ติดหลังคาแล้วอ่ะ
เยอะไปแล้วก็อยากจะ ให้แบบว่าไงให้เทศบาลช่วยเหลือเรามั่งเนี่ยจะทำไงเกิดมันท่วมทั้งกระปีอย่างเงี้ยป้าก็ทำอะไรไม่ได้เลยไทยปลูกผักปลูกหญ้ากินไม่ได้เลย
อันนี้มันล้นมากี่วันแล้วครับ
เนี่ยเป็นอาทิตย์ฝ่าแล้วลูก
เป็นอาทิตย์เลยเหรอครับ
เป็นอาทิตย์แล้วลูก
อืม
เพราะบ้านป้ามันลุ่มเขาโถมที่กันตอนนี้มันก็ตกมาอยู่ที่ลุ่มหมด
อืม ครับ
แต่ปีนี้
คือน้ำมันล้นมาจากคลองใช่ไหมครับ
คลองใหญ่คลอง
ของใหญ่
คลองใหญ่
แม่น้ำน้ำแควน้อยเนี่ย
แม่น้ำแซน
อ๋อแม่น้ำแควน้อยอืม คือแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ปล่อยน้ำมามันก็
ก็ปกติ
จะไม่เป็นอะไร
ปกติธรรมดามันก็จะอยู่แค่ชายตลิ่งนู่นไงคลองนู่นไง
อืม
มันจะมีคลองแล้วมันจะแค่ชายตลิ่งลูก แต่มาปีนี้มันขึ้นมาเนี่ย
แต่ถามว่าถ้าเรารับได้ไหมถ้าสภาพแค่นี้เรารับกันได้ไม่ลำบากทยอยมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยไม่เป็นไร
รับได้ แต่ก็ว่า นี่มันก็ปลูกผักปลูกหญ้ากินไม่ได้
อืม
ก็จะวอนทางการให้ช่วยมั่งกันแล้วกันนะ
ครับผม
ปลูกถั่วฝักยาวกำลังออกฝักมาอีกแล้วนะ
ได้ครับ <laughs>
แล้วจะเอาอะไรได้กินกัน
นู่นน่ะบ้านนู้นน่ะบ้านเหนือด้วยน่ะบ้านใหญ่น่ะปลูกผักปลูกอะไรกำลังขึ้นเลย
อืม
ก็บอกว่าเนี่ยข้าวโพด